ขายของออนไลน์ไลฟ์สดแล้ว แต่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครดูไลฟ์เลย แก้ยังไงดีคะวันนี้มาให้ 3 วิธีแก้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายของออนไลน์เนี่ยคุณควรที่จะทำตัวเองเนี่ยให้เด่นออกมาสะดุดตาสะดุดตาด้วยอะไรได้บ้าง สีเสื้อได้ไหม สีแดงๆสดๆแบบนี้ คนเลื่อนนิ้วผ่าน แล้วก็ต้องแบบเฮ้ยมันต้องหยุดมันต้องดูคุณ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ถ้าเกิดว่าบนออนไลน์คุณต้องรู้ว่าคนเลื่อนนิ้วตลอดเวลา เอาสีเสื้อให้มันเด่นเด่นจัดจัดชัดเจน คนจะได้เลื่อนหนีคุณไม่ได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์สดเนี่ยอยากให้ทุกคนไลฟ์ให้เป็นเวลาไลฟ์ให้เป็นเวลาคือ 7 วัน ลองไลฟ์7วัน ให้เป็นเวลาเดียวกันทั้ง 7 วัน เพื่ออะไรคะ เพื่อเปิดการมองเห็น คนเนี่ยจะได้จำได้ว่า อ๋อ คุณมาเวลานี้ใช่ไหม โอเค ฉันจะจำเธอได้ เธอจะมาเวลานี้ทำ7วันนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็น คนก็จะจำคุณได้มากขึ้น Facebook ก็จะให้คะแนนคุณมากขึ้น Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นให้คุณเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะเดี๋ยวมาไม่เป็นเวลาใช่ไหมคนก็แบบไม่ค่อยได้ติดตามไม่ค่อยได้ดู เพราะฉะนั้นวิธีการไลฟ์ทุกวันต่อเนื่องในเวลาเดียวกัน ซ้ำๆให้คนจำได้ วิธีนี้ช่วยได้เยอะมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นขายออนไลน์ค่ะ และวิธีที่ 3 นะ เวลาเราไลฟ์แล้วใช่ไหมหลายคนก็ไลฟ์พูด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 ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าทำไมไม่มีคนดูเลย ไม่มีใครเห็นเลยทำยังไงดีคะ วิธีแก้ก็คือคุณต้องรู้ก่อนว่าถ้าคุณจะพูดอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่แชร์ไปที่ไหนเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีใครเห็น เพราะฉะนั้นการแชร์ใน Facebook Facebook เขามีปุ่มแชร์ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้ดี คุณก็อยากจะแชร์เก็บไว้ดูใช่ปะเพราะฉะนั้นการแชร์หนึ่งคน มันจะทำให้คนอีกเป็นร้อยคนเห็น การที่คุณออกมาไลฟ์ขายของอย่าขายอย่างเดียวให้ประโยชน์ให้คุณค่าด้วย แล้วก็แชร์ลงกลุ่มด้วย แชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองด้วย โอเคไหมอย่างแรกแชร์ลงกลุ่มเนาะแชร์ลงไปสักวันหนึ่งสัก 3 กลุ่ม 5 กลุ่ม แล้วก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเอง เพื่อนๆ คุณก็จะได้เห็นก็จะได้เข้ามา ลงกลุ่มที่ขายของออนไลน์ หรือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณขายเนี่ย คนที่เขาสนใจในเรื่องเดียวกัน เขาก็จะได้เข้ามาติดตามคุณ เพราะฉะนั้นการแชร์นี่ก็สำคัญมากๆ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปนี้ดี ก็เป็นประโยชน์ช่วยแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ อยากจะบอกว่าการไลฟ์แล้วขายของออนไลน์เป็นทางรอดทางรุ่งทางรวย ในเวลานี้ที่ทุกคนน่ะสามารถทำได้แล้วมันเกิดง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเอา 3 วิธีนี้ไปแก้ โอเคป่ะ แล้วเป็นยังไงมาบอกกันด้วยค่ะ ขอให้ขายของดี ขอให้ขายรุ่ง ขอให้ขายดีถล่มทลาย แพ็คของไม่ทัน ลูกค้าเต็ม inbox แตก สวัสดีค่ะ